สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะฮะโอ๊ตแล้วก็ ChiangMai Love Home เราพามาดูนะครับบ้านสวยๆนะฮะเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นสร้างใหม่เลยนะครับที่สำคัญนะฮะ location เขาก็ดีด้วยนะครับทำเลที่ตั้งเนี่ยของเขาเนี่ยจะอยู่หน้าไนท์ซาฟารีเลยนะครับ หรือว่าวัดพระธาตุดอยคำนั่นเองนะครับหลวงพ่อพระเจ้าทันใจนะถ้าใครเคยมาเชียงใหม่พอจะทราบอยู่แล้วนะครับว่า location ตรงนี้เนี่ยจะอยู่ในโซนหางดงนะครับตัวบ้านเนี่ยจะเข้าซอยนะครับทางเข้าหน้าวัดเลยนะฮะตรงที่เขาขายพวงมะลิกันเยอะๆนะครับแถวๆนั้นเลยนะฮะเข้าซอยมาไม่ไกลครับเข้าซอยมาสัก 200-300 เมตรเท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวซอยเนี่ยก็จะเล็กหน่อยนะครับแต่ว่าบ้านเนี่ยถือว่า location และบรรยากาศดีมากนะเพราะว่าเห็นวิวดอยด้วยนะครับ บ้านเขานะครับจะเป็นบ้านนอกโครงการนะฮะก็จะอยู่ในแหล่งชุมชนชาวบ้านด้วยกันนั่นเองนะครับตัวที่ดินของบ้านนะครับอยู่ที่ 67.7 ตารางวานะครับตัวบ้านเนี่ยมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะครับตรงส่วนบริเวณของที่จอดรถเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าตรงในส่วนของโรงจอดรถเลยจริงๆเนี่ยตรงในร่มนะฮะจะจอดได้ 2 คันนะครับแต่ว่าพื้นที่ด้านหน้าเนี่ยก็จอดได้นะคือมันสามารถจอดซ้อนคันได้ 3-4 คันนะครับอันนี้คือถ้าเราจอดซ้อนคันนะแต่ถ้าในร่มเนี่ยก็คือ 2 คันนะครับต้องบอกก่อนว่าที่จริงเนี่ยตัวบ้านเนี่ยทำมาได้ดีมากเลยนะในเช่นในพวกของงาน finishing งานตกแต่งเองงานปิดผิวเองอย่างเช่นตรงโรงจอดรถเนี่ยผมชอบในเรื่องของงานระแนงไม้ข้างบนมากเลยนะครับตัวบ้านเนี่ย67 ตารางวา มีพื้นที่สนามหญ้ามาตรงนี้นะฮะอันนี้คือโซนหน้าบ้านนะครับก็ยังมีพื้นที่สีเขียวอยู่นะครับสำหรับใครชอบดีไซน์บ้านผมบอกเลยว่าบ้านเนี่ยเป็นดีไซน์ที่ดีมากเป็นสไตล์โมเดิร์นร่วมสมัยที่ ผมมองว่ามีความคลาสสิกนะครับแล้วก็การใช้พวกผนังแล้วก็พวกผิวตกแต่งพวกงานไม้เนี่ยแล้วก็งานกระเบื้องเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับในการปรับ mood and tone ของตัวบ้านนะครับเมื่อเราเข้ามาจากส่วนบริเวณโรงจอดรถนะครับมันก็ยังมีอารมณ์เหมือนกับเป็นคอร์ดนะครับที่อยู่ตรงบริเวณส่วนนี้อยู่นะครับคือเขาก็ปูหญ้าแล้วก็ลงต้นไม้นะครับพวกไทรเกาหลีเอาไว้ให้ทำให้บ้านเนี่ยยังมีความเขียวอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเราปูกระเบื้องหรือโรยหินหมดเลยเนี่ยมันก็ดูแห้งๆหน่อยแต่ว่าพอเมื่อเขาปลูกหญ้านะครับก็ทำให้บ้านเนี่ยโดยรอบเนี่ยก็ยังมีพื้นที่สีเขียวครับ ถัดมานะครับจากบริเวณโรงจอดรถนะฮะคือเป็นทางเข้าบ้านนะฮะตรงจุดนี้ก็จะเป็นโซนของเข้าบ้านนะก็เป็นประตูบานเลื่อนนะครับเมื่อเราเข้ามาตรงส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของห้อง living นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะรวม2ส่วนเข้าด้วยกันนะฮะคือเป็นส่วนของห้อง living เองนะครับเป็นห้องนั่งเล่นห้องดูหนังครับจริงๆมีพอร์ตทีวีอยู่ตรงบริเวณนี้ข้างๆบันไดนะครับ ก็วางโซฟาดูทีวีตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงกลางบ้านเนี่ยที่จริงก็จะเป็นส่วนของวางโต๊ะรับประทานอาหารได้นะครับก็จะเป็นอารมณ์แบบนั่งเล่นที่จริงมันต้องมานั่ง ลงเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเพื่อคุณจะได้มองเห็นภาพนะครับของการใช้งานเรื่องฟังก์ชันเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีประตูนะที่เปิดออกไปได้ตรงนี้เนี่ยเขาวางต้นไม้สีเขียวไว้ให้ก็ปลูกต้นไม้สีเขียวเอาไว้ให้ก็ทำให้เป็นจุด drop สายตานะครับเวลาเราเข้ามาในบ้านเนี่ยก็ยังมีพื้นที่สีเขียวของภายในบ้านอยู่นั่นเองนะครับ ก็เข้าบ้านมาแล้วก็จะดูร่มรื่นตลอดเวลาเลยนะครับติดกันเลยนะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องครัวนะฮะตรงส่วนห้องครัวนี้ก็เป็นห้องครัวที่เตรียมพร้อมมาไว้ให้แล้วนะครับก็ทำพวกงาน Built in นะครับมีเตาแก๊สฮูดูดควันนะครับซิงค์ล้างจานนะแล้วก็มีในส่วนของงาน Built in ที่เป็นเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยก็มีเอาไว้ให้แล้วนะก็คือคุมโทนนะครับเป็น mood and tone เดียวกับบ้านเลยเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับสีดำนะครับตัดกับไม้นะฮะภายในห้องครัวเนี่ยก็เพียบพร้อมแล้วนะครับซื้อเพียงแค่ตู้เย็นนะฮะก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตรงส่วนห้องครัวนะก็จะมีประตูนะครับที่ออกมาโซนทางด้านหลังบ้านนะครับโซนทางด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์โซนซักล้างนะครับก็จะมีตรงส่วน outdoor นะครับแต่ว่าเราก็ทำระบบนะครับของส่วนของซักล้างวางเครื่องซักผ้าตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็โซนทางด้านหลังบ้านได้นะครับ ถัดมานะครับตัวบ้านเนี่ยที่ผมบอกนะฮะคือมี4ห้องนอนนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นโซนของห้องนอนชั้น1นะครับก็เป็นห้องนอนก็ได้นะฮะหรือจะปรับเป็นส่วนของห้องทำงานห้องสันทนาการห้องอเนกประสงค์ตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับคือฟังก์ชันเนี่ยมันสามารถปรับได้นะแล้วก็ตรงห้องนี้เนี่ยมีประตูนะครับแหมบานเลื่อนที่ออกไปตรงโซนบริเวณของสวนนะครับข้างๆบ้านได้นะฮะก็อารมณ์เหมือนกับสามารถวางโต๊ะนะฮะ outdoor นะครับนั่งเล่นตรงจุดนี้ได้นะครับคือจริงสวนไม่ได้เยอะนะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็แบบมีอารมณ์เหมือนกับว่าโซนนั่ง outdoor นอกบ้านได้นั่นเองนะครับ ถัดมานะครับติดกับห้องนอนนี้เลยนะครับก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำชั้น1นะครับก็ห้องน้ำนี้นะฮะก็จะแบ่งโซนเปียกแห้งนะครับการคุมโทนภายในห้องก็ทำในส่วนของกระเบื้องเนี่ยออกมาได้ดีเลยนะครับ ฟังก์ชันถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูส่วนบริเวณชั้น2ของตัวบ้านนะครับชั้น2เนี่ยก็จะเป็นโซนของห้องนอนนะตรงบันไดนะครับบันไดเนี่ยเขาใช้เป็นบันไดกระจกนะครับนี่ตัวราวจับไม้แบบนี้นะครับสไตล์บ้านคือเป็นการคุมโทนดีไซน์แล้วก็ mood and tone เนี่ยคือก็เป็นสไตล์ไม้ๆนะครับโมเดิร์นผสมกับสีไม้นะครับการใช้ไม้เนี่ยทำให้ตัวบ้านเนี่ยมีความ cozy ขึ้นนะครับมีความ homey อบอุ่นขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงบันไดเมื่อเราขึ้นมานะฮะอันนี้จริงเป็นฟังก์ชันเล็กๆนะเป็นอารมณ์เหมือนกับระเบียงข้างๆบ้านนะครับที่จะมองเห็นวิวดอยนะครับมองเห็นวิวข้างๆบ้านนะฮะคือตัวบ้านเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นบ้านแปลงหัวมุมนะครับคือมีถนน2ด้านนะทางขวาก็มีถนนนะครับด้านหน้าก็ถนนนะคือเป็นมุมเลยนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านฝั่งขวาของเราเนี่ยจะไม่ติดใครนะครับ บนชั้น2เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ห้องนอนนะครับห้องนอนแรกนะครับผมพามาดูห้องนอนทางด้านหน้าบ้านก่อนนะครับห้องนอนนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอน master นะครับหรือห้องนอนใหญ่สุดของบ้านนั่นเองนะครับห้องนอนนี้เนี่ย layout เขาอยู่ทางด้านหน้าบ้านเลยนะครับ คือห้องนอนเนี่ยจริงๆผมก็จะไม่ได้เล่าอะไรเยอะเพราะว่าจริงๆฟังก์ชันเราไม่ได้มีอะไรพิเศษก็คุณจะเห็นตามภาพอยู่แล้วว่าเป็นห้องสี่เหลี่ยมนะครับวางเตียง king size ได้นะครับแล้วก็ภายในห้องนี้นะฮะก็จะมีส่วนของห้องน้ำนะครับภายในตัวเอาไว้ให้นะครับก็คุณสามารถทำงาน built in นะครับแบ่งฟังก์ชันของการใช้งานนะครับทำส่วนของ walk in closet built in ตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมได้นะครับ ถัดมานะครับจากห้องนอนใหญ่นะเราก็เดินตรงมาตรงนี้นะครับก่อนไปดูห้องนอนเล็กผมพามาดูห้องนี้ก่อนห้องนี้เนี่ยอารมณ์เหมือนกับเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับเพราะว่า sizing เนี่ยมันไม่ใช่ห้องนอนแต่ว่ามันอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นถ้าตามเป็นบ้านผมนะผมก็จะมองว่าเป็นห้องพระนะครับแต่ที่จริงเนี่ยมันสามารถปรับเป็นห้องทำงานเล็กๆก็ได้เราสามารถวางโต๊ะทำงานฝั่งหนึ่งแล้วก็นั่งทำงานคนหนึ่งได้นะครับอารมณ์เหมือนกับเป็นห้องอเนกประสงค์ส่วนตัวเราอีกหนึ่งห้องนะมันก็อยู่ที่คุณดีไซน์บางคนก็อาจทำเป็นห้องพระนะครับห้องสวดมนต์นั่งสมาธิแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้เป็นตรงจุดนั้นคุณก็ทำเป็นห้องทำงานเล็กๆก็ได้นะครับอันนี้ผมก็มองว่าถ้าเป็นผมผมก็ทำได้2ส่วนนะครับเป็นห้องพระหรือห้องทำงานก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะออกมาตรงส่วนของระเบียงตอนแรกนะครับ ติดกับห้องอเนกประสงค์นะครับเรามาดูอีก2ห้องนอนที่เหลือนะฮะ ในส่วนของอีก2ห้องนอนเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันก็เป็น sizing ของห้องนอนปกตินะที่จริงเนี่ยไซส์เนี่ยวางเตียง king size นะครับหรือ queen size จริงก็สบายๆลง king size ก็ได้แต่การที่ลง king size เนี่ยมันก็ทำให้ห้องดูเล็กลงหน่อยนะครับแต่การใช้งานมันก็ขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราต้องการใช้เตียงแบบไหนนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์มาลงเองได้นะครับตรงส่วนนี้นะฮะในห้องนอนนี้ก็จะมีระเบียงนะที่อยู่ตรงจุดนี้ด้วยนะครับบ้านที่มีระเบียงเนี่ยมันก็จะเพิ่มฟังก์ชันของการถ้าเราได้ใช้นะฮะออกมาแบบอารมณ์เหมือนกับเปิดประตูนะครับรับลมนะฮะ สามารถใช้งานเล็กๆน้อยๆตรงบริเวณจุดนี้ได้นะครับ ห้องสุดท้ายนะครับที่จริงก็อยู่ตรงข้ามกันเลยนะฮะคือ sizing ผมว่ามันไม่ได้ ขนาดเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับคือสามารถวางเตียง queen หรือ king ก็ได้นะฮะมันก็ขึ้นอยู่การวางนะคือผมรีวิวบ้านมาทุกๆหลังเนี่ยการที่เป็นบ้านเปล่าเนี่ยมันก็ต้องมาดูตัวจริงนะคือการที่คุณเห็นในคลิปเนี่ยผมบอกไซส์เนี่ยประมาณสัก4x5นะครับ4x4อะไรประมาณนี้มันก็แค่มองเห็นภาพแต่ว่าคุณต้องมาดูว่าเฮ้ยการวางทิศทางหัวเตียงเนี่ยอยู่ตรงไหนคุณชอบทิศอะไรนะครับเพราะว่าการวางหัวเตียงของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะ สุดท้ายนะครับก็คือส่วนของห้องน้ำบนชั้น2นะครับก็เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันนะระหว่าง2ห้องนอนนะครับห้องนอนที่2แล้วก็ห้องนอนที่3นั่นเองสีคุมโทนห้องน้ำเหมือนกันเลยไม่ได้มีอะไรพิเศษมากนะครับมีแบ่งโซนเปียกแห้งเอาไว้นะครับมี rain shower เอาไว้ให้เรียบร้อยครับสำหรับใครนะที่สนใจตัวบ้านนะครับเห็นคลิปแล้วโอเคอยากมาดูก่อนเพราะว่าอาจจะชอบดีไซน์นะครับชอบ sizing ของบ้านยังไงก็เข้ามาดูตัวจริงกันก่อนได้นะครับ location ยังไงเดี๋ยวสอบถามเซลล์ฝ่ายขายเรากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนครับสวัสดีครับ